ก็กราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตของ Anime Final Strike 1.5 นะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูตรงนี้กันครับ ไม่ใช่ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ ก็ เป็นการอัปเดต 1.5 นะ unit ใหม่ครับ ตัวละครอย่างโกคูนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายตัวที่อยู่ในแบนเนอร์กันครับ ตัวแบนเนอร์จะมา 2 ตัวใหม่นะครับ จะเป็น2ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ หาในตู้แบนเนอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ EVO มาได้แล้วนะ ตัวละครที่มาก่อนหน้านี้เป็นตัว Legend อ่ะ มันสามารถ EVO ได้แล้วครับ ตัวนี้รู้สึกว่าเฮเมียหรือว่าอะไรสักอย่างครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ Arrow อ่ะไม่รู้จักชื่อนะ ถ้าพี่พูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ ตัวละครมันมีประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีโกคูกับโกคูแบ็กโกคูแบ็กก็ EVO ได้แล้วนะครับโกคูแบ็กใครมีก็ EVO ได้ละ แล้วก็โกคูเดี๋ยวจะหาจาก raid นะครับ เดี๋ยวเราไปพาไปดูตู้กันก่อนครับเดี๋ยวพาไปดูตู้กันก่อน ในตู้นะครับเนี่ยครับจะเข้ามาพอดีเลยนะครับนะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครตัวที่เข้ามาก็เป็นตัว epic นะ เป็นตัวผู้หญิงตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวที่เมื่อกี้พี่บอกว่า EVO ได้ที่เข้ามานานแล้วพร้อมกับไฟฟอสอ่ะตัวนี้ครับ ก็ EVO ขึ้นมาได้แล้วนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับเข้าหน้าตู้ตอนเข้าข้างตู้ตอนนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับคือตัวละครทั้งหมดนะ และเดี๋ยวเราจะสอนไปหาโกคูกันครับ โกคูก็ต้องไปที่ raid ครับ สำหรับโกคูนะ นี่คือร้านค้าใหม่นะครับ นี่คือหน้าร้านค้าใหม่ อันนี้คือของ EVO Goku Black นะ แล้วก็อันนี้คือของโกคูแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยครับ แล้วก็มีของต่างๆให้แลกนะ พี่แลกไปหมดแล้วครับ แล้วก็โกคูก็จะหาจาก raid นี่ครับA4 นะ ก็เงื่อนไขในการที่จะลงนะครับ ก็ต้องลงตั้งแต่นี้มานะ แต่ถ้าใครลงอันนี้ไม่ผ่านเหมือนกัน ยังไม่ได้ มันไม่สามารถปลดล็อกตรงนี้ให้ได้นะครับพี่ลองละ ตอนแรกอะพี่ไม่ได้ลงนารูโตะ A4 นะ แล้วก็เข้าไม่ได้ครับ พี่ก็งงเหมือนกัน จนพี่ไปลองไปลงครั้งหนึ่งเสร็จ มันปลดล็อกให้เลยครับ เล่นได้เลย มันจะอยู่ที่ A4 นะ ก็จะยากๆหน่อยครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ก็จะยากหน่อยนะ ของ EVO ตัวละคร พี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หาจากอีเวนต์นะครับ เขาจะเอาของมาใหม่ครับ นี่ครับ ของ EVO มันจะอยู่ข้างๆของโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์จะอยู่นี่ครับ แล้วก็อันนี้จะอยู่ฝั่ง ตรงกลางเลย ก็เป็นเหมือนธนูไฟนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นมงกุฎนะ มงกุฎชิ้นนี้เดี๋ยวเราพาไปหาครับ มันน่าจะอยู่ใน Legend Stage นะ เดี๋ยวพาไปดูกัน เดี๋ยวเราพามาดูนะครับว่าของ EVO มันอยู่ในนี้ไหม ของ EVO อยู่ในนี้นะครับ มีโอกาส drop 3% ครับจาก Legend Stage L1 นะครับ ใครที่อยาก EVO ก็มาหาได้ครับอยู่ใน Legend Stage ด่านสุดท้ายเลยนะ ก็คือนะตอนนี้มีแม่ค้ามาใหม่ครับ นี่ครับ การแปลงสดใสครับ อันนี้คือการเอาตัวละครที่เราได้ใช้นี่ครับเอามาย่อยเป็น reroll ให้เราครับนี่ครับ นี่นะก็ตัวละครมันประมาณนี้ครับ ย่อย reroll ได้นะ ก็ดีครับดี ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ ก็มีการปรับกัน nerf ตัวต่างๆเนาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยเดี๋ยวเราไปขอไปสุ่มแบบ สัก12 โลให้กับตัวละครโกคูพี่หน่อย เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น อยู่นี่ตัวละครโกคูเราประมาณนี้ครับ12 โลครับเราจะไม่โลภมากครับวันนี้เราเสียไปเยอะมากแล้ว มันได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไว้วันอื่นก่อน ไม่ได้ฮะ ได้แค่บัฟอันนี้ครับไม่เป็นไรครับ เรายังมี ประมาณเรามี4ตัวนะ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไว้วันอื่นเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันวันหนึ่งพี่แนะนำแค่100-200 reroll นะไม่จำเป็นต้องสุ่มเยอะเกินครับ แล้วก็ตัวละครที่ EVO ได้ก็ตามนี้เลยนะ ตัวจากเรื่องไฟฟอร์สก็จะมีตัวนี้ครับแล้วก็ตัวล่างนะ2ตัว ก็โกคูกับโกคูแบ็กก็อยู่นี่ครับของ EVO ตามนี้เลย ก็จะมี2โค้ดมาใหม่นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็สรุปอัปเดต Anime Final Strike 1.5 นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หน่อยนะครับขอบคุณทุกคนครับ